สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องรัชตะชาแนล วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำจะมาทำคลิปน้องกินนะคะ กินแตงโมกับกินกล้วย จะมาดูว่าน้องนี้เขาจะเลือกกินกล้วยก่อนหรือจะกินแตงโมก่อนนะคะ โยกรอแล้ว มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเตรียมของให้น้องก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ กล้วยสามหวีกับแตงโมลูกหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
โยนต้นน้ำ
มาดูเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการผ่าแตงโมนะคะ
ธนาคารกรุงเทพ
สวยมากเลยค่ะแตงโม ลูกละห้าสิบบาทค่ะแตงโม
เนี่ยฝั่งนู้นนะ
ผ่าให้น้องกินนะคะ จะกินทั้งลูกไม่ได้นะคะ ลูกใหญ่ น้องกินไม่ได้ โอ้ยแตงโมซ้ำพลั่ง แตงโมสวยมาก อันนี้กล้วยน้องนะคะ โยกรอแล้ว อันนี้โยกรอแล้ว อ่า แตงโมสวย ให้ <laughs> ไปตาจาแล้ววะ น่ากินมากเลยนะคะ แตงโม ไปไปไปเลยแม่ ทำการแกะกล้วยออกมา เอาเรานี่เลย อันนี้กล้วยกับแตงโมเราล้างแล้วนะคะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ แต่กล้วย กล้วยนี้คือสุกธรรมชาตินะคะ มาดูนะคะว่าน้องรัชตะนี้เขาจะกินกล้วยก่อนหรือว่าแตงโมก่อนนะคะ เฮ้ยมายกเอาไปก่อน
น้องคอจับ
เออรอรอเออนะคะ พอควานจะเอาน้องมาแล้วนะคะ มาดูว่าน้องจะมาเลือกกินอะไรก่อน มีแต่ของโปรดน้องเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดูนะคะ มามา เออ กินเลย มาดูนะน้องว่าน้องจะเลือกกินอะไรก่อน แตงโม <laughs> น้องเลือกกินแตงโมก่อน อ๋อ อย่างอร่อยเลย
นางเกะกะวัน
อ๋อนั่งเลยเป็นยัง
อยู่อย่างเกรงใจนางเกะกะของทาง
นั่งเลยนั่งเลยบ่ได้ทายไปทางคุณหรอก น้องเลือกแตงโมก่อนเลย โอ้ยอย่างอร่อยเลย อร่อยไหมครับ ฮะครับอ่ะ ครับไม่ได้แม่กินอยู่เต็มปากเลย เหมือนจะ กล้วยนี่เหมือนจะไม่กินเลยเนาะกล้วยนี่จะไม่กินเลยเนาะ จะกินแตงโม เออ จับแตงโมกินอย่างเดียว อ๋อ อย่างอร่อย แตงโมก็หวานด้วยเนาะ อืม ถูกใจเขา
ศูนย์ทดสอบหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบที่เราอ่ะนะครับไม่เป็นเสียงดี
อึบ จะหมดแล้ว
แล้วครับผู้ประชาสัมพันธ์นะครับผู้จัดท่องเที่ยวนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนั่นก็คือ ผู้ปกครองน้องนักเรียนนะครับทุกทุกโรงเรียนนะครับที่เดินทางไปเยี่ยมชมนะครับศูนย์
ข้างล่างตกแล้วติดดินไม่กินพ่อจะกินข้างบนข้างบนสะอาด
บ่ายสองโมงนะครับ ตอนนี้เวลาก็อยู่ สี่นาที สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับที่ชมการแสดงของช้างครับสำหรับช้างแสนรู้นะครับ
ท่าทางจะไม่กินกล้วยนะ
รอบที่สองรอบสุดท้ายครับตอนนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านครับที่ลานแสดงเลยนะครับ
อย่างอร่อยเขา
สำหรับรอบบ่ายวันนี้นะครับ ช้างจากรอบเช้าเลยนะครับโรงเรียนสาธิต
งำงำ เต็มปากเลย
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ก็มาชมบ่ายสองก็
แตงโมเป็นของชอบของน้องนะคะ
รอบช้างแน่นเดิม
ชอบมากคือเวลาไปไหนไปกินเลี้ยงอะไรก็จะเลือกกินแตงโมก่อนเลย
มีที่นั่ง ไม่มีก็ต้องเบียดกันหน่อยนะฮะก็ เลื่อนเวลานะครับมาชมการแสดงของช้างบ่ายสองแทนครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์มากันหมดทุกคนหรือยังครับคนไหนที่อยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ยกมือขึ้นครับ
อืม มันใหญ่ <laughs> เออ
โอเค
เต็มปากเลย
เปลี่ยนโปรแกรมใหม่นะครับจากเดิมนะครับชมการแสดงของช้างรอบสิบนาฬิกาเนาะ
อย่างอร่อย ตกแล้ว ตกแล้วนั่นเก็บไหมนั่น เก็บไหม
ครับก็เปลี่ยนมาเป็นรอบสอง
เก็บไหม
ก็มีเวลาอยู่ทั้งวันนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ การแสดงของช้างก็มีสองรอบด้วยกันนะครับการแสดงของช้างนั้นชมฟรีนะครับไม่ได้เก็บบัตรผ่านประตูนะเข้าชมการแสดงนะครับชมฟรีซื้อบัตรเข้าชมสถานที่แล้วนะครับก็สามารถ
อืมเก็บ
มาชมการแสดงของช้างได้เลยโดยไม่ต้องซื้อบัตรอีกนะครับ
เขาเก็บกิน <coughs>
มาตรการในการเข้าชมนะครับในโครงการของเรานะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับมาตรการคัดกรองนะครับนักท่องเที่ยว
เหลือแตงโมไว้กีบเดียวนั่นน่ะ
ที่ ก็
เราก็กินกินกล้วย
ต้องมี แมสนะครับหรือสวมใส่แมสหน้ากากอนามัยก่อนเข้าชมโครงการนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ เขียนชื่อโรงเรียนนะ เขียนชื่อเข้าชม
ไปแสดงเนี่ยจะไปกินอ้อยเขาไหมนี่ อิ่มแตงโมลูกใหญ่เนาะ
ไทยชนะก็ได้นะครับ มาตรการก็ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เห็นน้องๆหลายคนเลยไม่ได้ใส่แมสไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะ
อ๋อ
รู้หน่อยว่ามันจะลำบากพี่ๆนะครับถ้าก็สุ่มตรวจดูไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยในศูนย์ค้นศึกษาปิดทันทีนะครับ
ถูกใจเขา
นะ งั้นทุกท่านทุกคนนะครับก็ต้องทำตามมาตรการต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มาสุ่มนะครับมาสุ่มทางเจ้าหน้าที่นะครับมาสุ่มตรวจนะครับสถานที่
กวนตะแกรงรถ
นะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับฉะนั้นถ้าเราสุ่มตรวจแล้วถ้า
จะเอาไว้ทำไมกีบเดียวนั่นฮะ
นักท่องเที่ยวไม่ทำตามมาตรการนะครับน้องๆมาแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ
ถูกใจเขานะคะถูกใจ
เราโดนปิดแน่นอนนะครับศูนย์ข้อมูลศึกษานะครับ ถ้าเราปิดโครงการปิดศูนย์ข้อมูลศึกษานี้ก็ผลกระทบแน่นอนนะครับ คือเรื่องช้างเนี่ย
อร่อยไหม
นะครับ
โอ้
ที่เราเปิดนะครับ
ดูเสียงกินเขานะคะงอมงอม
ส่วนหนึ่งก็เป็นการช่วยช้างด้วยนะครับรายได้นะครับของน้องช้าง นะครับ ก็ วันหนึ่งก็กินอาหารวันละสองร้อยกิโลถึงสามร้อยกิโลนะครับเรากินกันเยอะมากๆนะฮะก็เป็นห่วงด้วยนะครับ เป็นห่วงสุขภาพตัวเองด้วยนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยคนรอบข้างด้วยสังคมด้วยนะครับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ อีกสักครู่ครับการแสดงของช้างนะครับเดี๋ยวสักแป๊บนึงครับ
โอ้ย นั่นตกแล้ว เก็บเอาเก็บเอานี่เน่ วีหนึ่งเลย เรียบร้อย <laughs>
ที่คนนางกับปลูมาไกลโปง อาลุงเรืออาจารย์เรียกว่าเบื่อไป
อ๋อกีบมันใหญ่เกินไปนะคะ
จากไปลูกไป
เลยไม่กินให้พ่อควาน
โอ้ยจากกัน
แบ่งให้
อาลุงอะไรแล้ว
ครับอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับที่ชมการแสดงของช้างบ่ายสองโมงนะครับ วันนี้ก็มีน้องๆจากโรงเรียนบ้านตะเคียนสามัคคีนะครับมาอยู่ตรงไหนลูกโรงเรียนบ้านตะเคียนสามัคคียกมือขึ้นหน่อย
กินตรงนี้แล้วคิดว่าไปไปกินในลานแสดงอีกไหม
อยู่ตรง
ไม่ใจอิ่มก่อนบอ
ต้อง ต้องอยู่ห่างๆกันหน่อยอยู่ห่างๆแบบห่วงๆเยี่ยม
มันเอากงโยงมาเชียง
เติม
มาก
ซอง
พลังก่อนไป
เลยนะครับ
ตัวเองหมดเลย
รอบสอง
แสดงช้างนะคะเติมพลังก่อนไป
ชมการแสดงของช้างแบบ
ทำงาน
ชิวๆวันนี้
ก่อนไปโชว์ให้นักท่องเที่ยวดู
เที่ยวไม่ แน่นเกินไปนะฮะก็นั่งแบบสบายๆเลยนะครับ นักท่องเที่ยวกลับมาแล้วเป็นบรรยากาศเหมือนก่อนที่จะมีโควิดนะฮะ
หมดแล้ว
การแสดงของช้างโอ้ย
หมดแล้วเหลือกล้วย
ไม่ว่าจะเป็น อยู่ใกล้รั้วนะครับยืนนะครับนั่งอะไรกันก็เต็มนะครับบรรยากาศสนุกสนานให้น้องๆนักเรียนนะครับมานะครับวันหนึ่งมาไม่ต่ำกว่าสิบโรงเรียนนะครับที่มานะครับ
ย้ำนะคะกล้วยนี้คือสุก
เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหนั่งเยอะเลย
ไอสุก ธรรมชาตินะคะไม่ได้ใส่ยา
วันจันทร์ถึง นะครับ วันพฤหัสนะฮะจะมีสองโรงเรียนบ้างนะครับสามโรงเรียนบ้างนะครับส่วนมากจะมาช่วงวันศุกร์
ล้างแล้วล้างเรียบร้อยแล้วแตงโมเราก็ล้างมาแล้วนะคะ
พฤหัสศุกร์อย่างเงี้ยนะครับเยอะนะครับสำหรับเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็
ดูดูดู
ให้มี
เหลือไม่เยอะเลยนี่รีบกินรีบกินจะได้ไปทำงาน
โควิดนะฮะเด็กนักเรียน cancel หมดเลยคุณครูบอกว่าโอ้ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กนะครับก็ cancel ไปนะครับก็ก็เข้าใจเนาะนะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็ไม่เราก็เพิ่งมี บรรยากาศอย่างนี้เพิ่งได้ ในช่วงกลางๆเดือนเดือน เดือนกุมภานี่แหละนะครับเริ่มมีน้องๆนักเรียน
ไม่ทันใจนะคะเพราะควานวางไว้ให้แล้ว
นะครับส่วนมากก็จะเป็นเด็กนักเรียนจากสุรินทร์เรานี่แหละนะครับจากสุรินทร์นะครับจากสุรินทร์เรานี่มาเที่ยวนะครับแล้วสุรินทร์เราก็จะได้ง่ายนะฮะต่อการ นะครับดูแลนะครับเราก็รู้อยู่ว่าสุรินทร์เรายังยังไม่พบเจอผู้ติดเชื้อนะครับก็ส่วนมากจะมีเด็กนักเรียนจากสุรินทร์นะครับนักเรียนนะครับ
เร็วเร็วเร็วเหลือสามหน่วย
ไว้วางใจได้นะครับส่วนการคัดกรองก็นะครับยังคัดกรองเหมือนเดิมนะครับ
เหลือสามหน่วย
แล้วก็น้องๆนักเรียนที่มาก็ในเขตสุรินทร์เราตอนนี้จาก เด็กนักเรียนจากต่างจังหวัดนะครับยังยังยังไม่มีมานะครับตอนนี้เรารับแต่นะครับเด็กนักเรียนจากสุรินทร์นะครับก็จะมา
กินอิ่มแล้วก็ง่วง
เป็นกลุ่มๆก็จะศึกษามานะครับหลายโรงเรียนก็
ทำตามมิบมิบมิบอยู่
cancel ในก่อนหน้านี้นะฮะก็เปลี่ยนโปรแกรมมาเป็นในช่วงนี้นะครับเดือนนี้เดือนหน้าจะเยอะนะครับแล้วก็
เร็วๆ กินแล้วเราจะได้ไปอาบน้ำดูสิ หนู สกปรก
ในการนั่งชมการแสดงนะครับปกติแล้วนะครับเราไม่อยากจะให้นั่งชิดกันแบบนี้นะฮะแต่นี่ก็คือเป็นเป็นโรงเรียนเดียวกันเนาะนะครับแต่จะนั่งกัน
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เสร็จแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับก่อน
ก็
ครับยัง
ก็นั่งได้ นะครับก็จะถ้าว่าเป็นแบบครอบครัวนะครับก็นั่งถ้ามาเที่ยวนั่งนั่งให้เป็นนั่งนั่งแบบเว้นระยะ
ครับเร็ว ครับย่อด้วย อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ
นะครับ ครอบครัวอย่างเสาร์อาทิตย์นักเรียน
ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะช่องรัชตะชาแนล
นักท่องเที่ยวต่าง เป็นแนวครอบครัวจะมาเยอะนะนั้นก็
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ
จะให้นั่ง เว้นระยะห่างกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
นะครับก็จะมี
บ๊ายบาย
สติ๊กเกอร์มี
บ๊ายบาย
เราพ่นสีไว้อยู่นะเป็นสีแดงกากบาทนะห้ามนั่ง
บ๊ายบา ย